แล้วคุณธนาธรไปฮ่องกงทำไมตอนนั้น
เอางี้ดีกว่า เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมคือหลายคนก็ไปคิดไกลเป็นดิวคุณธนาธรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอางี้เลยผมบอกงี้ดีกว่าครับ จริงๆมันมีคนบอกคือช่วงนั้นมันแบบชุลมุนมากแล้วมันมีคนไปหาคุณทักษิณเยอะมากใช่ไหมรวมถึงคนที่ดิวเรื่องคุณทักษิณกลับบ้านด้วย แล้วมันมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วกัน บอกว่าเขายังอยากจะเห็นเพื่อไทยกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน นะ เขาก็มาบอกว่าผมควรจะไปคุยกับคุณทักษิณ ผมก็เลยบอกว่าผมผมก็บอกว่าผมไปไม่ได้ ผมก็มาคุยกับพรรคในพรรคก้าวไกลผมไปไม่ได้ ผมก็ผมไปไม่ได้แน่นอนมันไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ผมจะไป ผมก็เลยไปบอกคุณธนาธรว่าผมขอร้อง <laughs> ไปหน่อยได้ไหมไปดูหน้าดูตาไปฟังเสียงไป สัมผัส เอ่อไปไปแบบ มันบางเรื่องมันต้องมองตาหน่อยครับว่าตกลงเนี่ย
อืม
ยังไง ก็ผมอ่ะเป็นคนขอร้องให้คุณธนาธรไป คุณธนาธรไม่อยากไปนะครับ ที่ผมพูดเลยผมไม่เคยพูดที่ไหนนะ
อืม
ผมก็บอกว่า เออไปเขาไปไปเพราะผมขอร้องอ่ะ เออ
แล้วไปมองตากลับมาแล้วเป็นไงครับ
ก็ยิ่งยืนยันเลยตามที่เราคาดอ่ะ ว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่ในสมการแล้ว
อืม
แม้ว่าคำพูดจะอีกแบบนึง